สวัสดีครับ พบกับรายการ AqualifeChannel กันอีกครั้งครับ ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับ ต้องชอบกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแน่นอนแน่นอน ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แต่คราวนี้เรามีอีกหนึ่งนวัตกรรมนะครับ เรื่องของการนำ by-product จากเปลือกกุ้งที่เหลือใช้นะครับผมนำมาต่อยอดเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ และก็เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีประโยชน์จากไคโตซานนะครับ ข้อมูลจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปพบกับกันได้เลยครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับทางดรดลพรแซ่แต้นะครับ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชา วิศวกรรม
อุตสาหการ
อุตสาหการคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลครับผม
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับผมก็หัวข้อที่เราจะคุยวันนี้ก็คือที่จะคุยกับอาจารย์ก็คือเรื่องของตัวการต่อยอดเรื่องของ by product จากการผลิต การเลี้ยงสัตว์น้ำก็คือเปลือกกุ้งนำมาเป็น ส่วนผสมของบะหมี่เสริมไคโตซาน อาจารย์ตั้งชื่อว่า
ตัว Product ใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ Product ของเรานะคะก็คือชื่อว่า More Noodle ค่ะค่ะ
มอนนูโด
ใช่ค่ะ
แล้วชิมนี่คือ
ชิมนี่คือชื่อทีมค่ะ
อ๋อ ชิมนี่คือชื่อทีม
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นมอนนูโดคืออันนี้คือชื่อ Product ที่เราพัฒนาขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นเลยครับผมอยากจะทราบถึงแนวคิดก่อนว่าทำไมเราถึง นำตัว by-product อย่างเปลือกกุ้ง เอามาใช้ blending binding กับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะก็คือเริ่มต้นแนวความคิดของเรานะคะก็คือเรามองว่า เปลือกกุ้งเนี่ยค่ะมันเป็น by product หรือว่ามันเป็นส่วนเหลือทิ้งทางอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการ ผลิตสัตว์น้ำอะค่ะซึ่งโดยปกติแล้วเวลาที่มีการทำอุตสาหกรรมเช่นการผลิตพวกกุ้งแช่แข็งอะค่ะก็จะมีการแกะเปลือกออกแล้วก็เปลือกเหล่านี้ก็อาจจะนำไปทำเป็นอาหารสัตว์หรือว่าอาจจะถูกทิ้งไปโดยไม่ได้ใช้ประโยชน์แต่ว่าจริงๆแล้วในเปลือกกุ้งอะค่ะเขายังมีสารอาหารอยู่อีกมากอะค่ะก็คือมี สารจำเป็นต่างๆนะคะที่สามารถที่จะสกัดแล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ต่อได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นในอุตสาหกรรมอาหารอุตสาหกรรมยาหรือว่าอุตสาหกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะค่ะซึ่งตรงนี้ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เราคิดว่าเราน่าจะเอาเปลือกกุ้งเนี่ยกลับมาใช้ประโยชน์ได้ค่ะ
อืมครับเท่าที่ฟังก็คือเรื่องของตัว concept นอกเหนือจากตัว food แล้วเนี่ยก็จะเอาไปต่อยอดในอุตสาหกรรมยาได้ด้วยเดี๋ยววันนี้เรามาที่บะหมี่ก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตัวมอนนูโดทำไมถึงต้องเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาจารย์ทำไมถึงเล็งตัวคือคิดว่าทำไมต้องเป็นตัวนี้
ค่ะคือเนื่องจากในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะนะคะ จริงๆแล้วประเทศไทยอะค่ะเป็นประเทศที่มีการบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยติดอันดับ1ใน10ของโลกเลยคือคนไทยนิยมบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันมากแต่ว่าอย่างที่เราพอจะทราบกันดีก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตนะคะก็คือจะมีแป้งเป็นหลักทีนี้เนี่ยเราก็คิดว่าเนื่องจากคนไทยชอบบริโภคแล้วก็มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เข้าถึงได้ง่ายอะค่ะมีราคาที่ไม่ได้สูงมากค่ะเราก็เลยคิดว่าจะทำยังไงให้
ครับ
ช่วยเสริมคุณค่าทางโภชนาการหรือเสริมคุณค่าทางสารอาหารให้กับผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เป็นที่ชื่นชอบของคนไทยค่ะเราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราน่าจะนำสารสกัดจากเปลือกกุ้งอะค่ะที่เราได้มานำมาเติมลงไปในผลิตภัณฑ์ที่เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะเพื่อที่จะได้ให้คนไทยได้รับประทานกันค่ะ
อืมครับผมอันนี้เถียงไม่ออกเลยครับเพราะผมก็ชอบกินอร่อย <laughs> บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ครับอาจารย์ครับพอเราเอานำ concept มาเท่ากับว่านี่คือ concept ในเรื่องของตัวการใช้ประโยชน์จาก by product เพื่อความยั่งยืน ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่เนื่องจากตอนนี้ค่ะก็คือ ทาง WHO อะค่ะก็จะมีการ รณรงค์นะคะในเรื่องของการที่จะใช้ประโยชน์สิ่งต่างๆอะค่ะเพื่อให้เกิดความยั่งยืนนะคะหรือว่าทำให้เกิด
อืม
sustainability ค่ะซึ่งเราจะเรียกหลักการตรงนี้ว่าเป็นหลักการ SDG ค่ะดังนั้นหนึ่งในหลักการของ SDG อะค่ะ เป้าหมายที่ 14 ของ WHO ก็คือในเรื่องของการสร้างความยั่งยืนแล้วก็ความมั่นคงทางทะเลค่ะซึ่งตรงนี้ก็คือหมายถึงว่าการที่เรานำสิ่งมีชีวิตในทะเลนะคะมาใช้ประโยชน์ให้ครบทุกด้านนะคะโดยที่อาจจะเป็น
ยั่งยืน
zero waste หรือว่าไม่เหลือส่วนที่เป็นส่วนเหลือทิ้งอะค่ะเราก็เลยจึงนำหลักการตรงนี้หลักการ SDG เนี่ยเข้ามาใช้เป็นแนวคิดประกอบในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมด้วยค่ะ
ครับผมตรงนี้พูดถึงเรื่องของตัว บะหมี่ที่เราผลิตขึ้นมาโดยผสมไคโตซานเรื่องของตัวอาจารย์เล่าให้ฟังเรื่องของตัวกระบวนการคร่าวๆหน่อยว่ามีการ mix กันยังไงแล้วก็ในเรื่องของที่ว่ากระบวนการผลิตมันมีแตกต่างจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปกติทั่วไปยังไงบ้างครับ
ค่ะก็คือจริงๆแล้วอะค่ะในกระบวนการผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะค่ะเราก็ต้องมีการคิดเริ่มต้นเลยเราต้องคิดในเรื่องของส่วนผสมก่อนนะคะเนื่องจากส่วนผสมเนี่ย
อ่า
มันก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เส้นบะหมี่สามารถที่จะคงรูปได้แล้วก็เกิดการคลายตัวได้อะค่ะเมื่อเราต้มในน้ำร้อนนะคะหรือว่าเรา ใช้น้ำเดือด ใช้น้ำเดือดในการชงอะค่ะทีนี้ จุดยากของการผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็คือว่าเราจะใช้สูตรไหนที่เมื่อเรามีการเติมสารจากสารสกัดจากเปลือกกุ้งลงไปแล้วทำให้เส้นบะหมี่นั้นนะคะยังออกมามีคุณลักษณะที่ดีที่เหมาะสมกับผู้บริโภคหรือว่าเป็นที่ยังคงเป็นที่ยอมรับในเชิงประสาทสัมผัสของผู้บริโภคอยู่อะค่ะ
อ่า
ค่ะ
texture ตัวนั้นต้องได้
ใช่ค่ะเรื่องของเนื้อสัมผัสแล้วก็การคืนตัวเมื่อโดนความร้อนค่ะ
ครับตัวนี้ในเรื่องของเราก็คือตรงเนี้ยเราก็คือเขาเรียกว่าทำตกผลึกเรียบร้อยแล้วแล้วก็ต่อมาถึงที่ว่า ไคโตซานบ้างอาจารย์
ค่ะ
พูดถึงในเรื่องของตัวไคโตซานนิดนึงที่เรานำผสม benefit ของเขาคือยังไงบ้าง
ค่ะ คือในส่วนของไคโตซานนะคะ จริงๆไคโตซานมีการใช้ประโยชน์กันมาอย่างยาวนานแล้ว แล้วก็ใช้ประโยชน์กันในหลายๆอุตสาหกรรมเลยอะค่ะ คือไคโตซานเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่ช่วยในเรื่องของการดักจับไขมันได้นะคะ
อืม
แล้วก็มีงานวิจัยทางเภสัชวิทยาค่ะที่มีการทดสอบบ้างแล้วว่า ไคโตซานเนี่ยสามารถที่จะช่วยลดปริมาณไขมันในเลือดของผู้ป่วยได้นะคะ ทีนี้เราก็เลยเอาแนวคิดตรงนี้ค่ะเอามาใช้ในเรื่องของกระบวนการผลิต เอาแนวคิดตรงนี้มาใช้ร่วมกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะก็คือตัวไคโตซานจะมีคุณสมบัติในการช่วยลดระดับไขมันในเลือดได้ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะตรงนี้ก็อาจจะต้องมีการทดสอบเป็นการวิจัยในคนต่อไปอะค่ะค่ะ
ว่าประสิทธิภาพสามารถที่จะ
ใช่ค่ะ
ลดไขมันได้หรือว่าดักจับหรือว่ายังไงได้บ้างมากน้อยแค่ไหนพูดถึงตัวบะหมี่มอนูเดิลที่ผสมไคโตซานตัวนี้ครับอาจารย์
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใน packaging หนึ่งซองที่เราทำเนี่ย มีส่วนผสมของไคโตซานเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่แล้วมีผสมไคโตซานเท่าไหร่ครับอาจารย์
ค่ะหนึ่งซองนะคะจะหนักอยู่ที่ จะน้ำหนักของตัวบะหมี่อะค่ะในหนึ่งซองจะอยู่ที่55กรัมนะคะแล้วก็ส่วนผสมที่เป็นสารสกัดจากเปลือกกุ้งนะคะแล้วก็โดยที่มีไคโตซานเป็นองค์ประกอบอะค่ะอันนี้จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน
แกมบะหมี่ ครับ
0.5%ค่ะ
0.5%
ใช่ค่ะ
อืมครับแล้วเรื่องของตัวบะหมี่เนี่ยที่เราทำปกติบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเราทำให้สุกโดยการทอดตัวนี้คือเราใช้กรรมวิธีเดียวกันไหมครับ
กรรมวิธีในการผลิตเส้นของเราอะค่ะจะเป็นใช้วิธีการอบค่ะเนื่องจากว่าเราพยายามที่จะ ใช้กระบวนการผลิตที่ทุกขั้นตอนนะคะใส่ใจในเรื่องของสุขภาพของผู้บริโภคให้มากที่สุดอะค่ะค่ะดังนั้น
อืม
ด้วยแนวคิดที่เราอยากจะให้อาหารเนี้ยออกมาเป็นอาหารเพื่อสุขภาพด้วยอะค่ะเรามีการเติมสารสกัดจากเปลือกกุ้งลงไปแล้วเพื่อเสริมคุณค่าทางโภชนาการแล้วก็เสริมสุขภาพตรงนั้นค่ะดังนั้นในกระบวนการผลิตเนี่ยเราก็เลยมีการใช้วิธีการอบแทนวิธีการทอดค่ะ
ครับผมตรงนี้คือเป็นอาหารสุขภาพจริงๆนะครับถามจริงอาจารย์ถามนิดนึงมีเครื่องปรุงไหมฮะ
ตัวเครื่องปรุง
<laughs> ไม่มี
ค่ะ <laughs> ตัวเครื่องปรุงกำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนาค่ะซึ่งตัวส่วนของเครื่องปรุงนี้นะคะก็จะมีการใช้ส่วนที่เป็นสารสกัดจากเปลือกกุ้งเข้ามามีส่วนช่วยด้วยอะค่ะเนื่องจากว่าในเปลือกกุ้งเองก็จะมีตัวสารสีอะค่ะที่เป็นสารในกลุ่มของแอสตาแซนทีน
ผมแซวเล่นนะ อ่า สตาร์แซนทีน
ค่ะก็ตรงนั้นจะสามารถเข้ามาช่วยในเรื่องของการเสริมความมีสีแล้วก็ช่วยเสริมในเรื่องของ การรับรู้ของผู้บริโภคได้ด้วยอะค่ะเนื่องจากเรื่องของสีจะสามารถช่วยความรู้สึกของผู้บริโภคในเชิงของการเสริมรสชาติได้ด้วยค่ะ
ครับดูแล้วอะไรแดงๆน่ากินเนาะ
ใช่ค่ะ
เนาะโดยเฉพาะคนจีนชอบอะไรสีแดงๆอย่างนี้คือถ้าสมมุติถ้าเป็นเครื่องปรุงที่อาจารย์บอก
<laughs> ใช่ค่ะ
concept ตัวนี้ก็คือถ้าเราใช้เปลือกกุ้งมาเป็นส่วนผสมด้วยเท่ากับว่ากลิ่น flavor ออกมาก็จะแบบว่าหอมเป็นแบบมีกลิ่นของกุ้งด้วย
ใช่ค่ะก็คือตอนเนี้ยคือตัวผลิตภัณฑ์นะคะจากที่เราได้ทดลองให้ผู้บริโภคของเราอะค่ะนำไปทดสอบชิมก็ โดยที่ผู้บริโภคไม่ได้ทราบมาก่อนว่าอันนี้คือผลิตภัณฑ์อะไรเป็นตัวอย่างที่มีสารสกัดจากเปลือกกุ้งลงไปผสมอะค่ะเราใช้เป็นตัวอย่างที่ไม่ได้บอกผู้บริโภคนะคะว่าเป็นอะไรบ้างแล้วก็ให้เขาประเมินกลิ่นที่เขาได้รับอะค่ะว่ามีความเป็นกลิ่นกุ้งมากน้อยแค่ไหนอะค่ะก็คือเขาก็รับรู้ได้ค่ะว่ามีกลิ่นกุ้งค่ะ
อืมครับผมไงก็รออยู่นะครับอาจารย์ตัวต่อไปคือตัวบะหมี่เรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นเครื่องปรุง
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ที่มาจากตัว by product หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับอาจารย์พูดถึงในเรื่องของตัวความสำเร็จของงานวิจัยชิ้นนี้เป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังนิดนึง
ค่ะก็สำหรับงานวิจัยชิ้นนี้นะคะก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจมากเพราะว่าเนื่องจากว่าเราก็หนึ่งเนี่ยเราก็ช่วยในการ ช่วยสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าให้กับผู้บริโภคชาวไทยด้วยนะคะแล้วก็ข้อที่2ก็คือว่าเป็นการใช้ประโยชน์จาก ส่วนเหลือทิ้งทาง การเกษตรหรือว่าส่วนเหลือทิ้งในอุตสาหกรรมการผลิตสัตว์น้ำค่ะค่ะซึ่งตรงนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของหลักการความยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นทางด้าน SDG นะคะหรือว่า
อืม
BCG
วิธี
ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นการช่วย เสริมทักษะความรู้ให้กับนักศึกษาของเราด้วยอะค่ะเนื่องจากนักศึกษาก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยกันพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะตรงนี้ก็เลยทำให้ ผลิตภัณฑ์นี้ออกมาเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้ค่ะ
ครับพูดถึงตัวที่ไปประกวดบ้างในเรื่องของตัวการแข่งขันระดับวิชาการครับมีอะไรบ้างครับอาจารย์กับทาง
ค่ะ
ตัวมอดูเดลตัวนี้ครับ
ค่ะก็สำหรับผลิตภัณฑ์นี้นะคะก็ได้ ออกไป ลองพิสูจน์แล้วก็ลองท้าทายตัวเองดูอะค่ะว่าผลิตภัณฑ์นี้จะเป็นที่ยอมรับในระดับสากลหรือเปล่านะคะเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคจริงๆไหมนะคะดังนั้นเราก็เลย
อืม
นำผลิตภัณฑ์นี้ค่ะลองไป เข้าร่วมการแข่งขันต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันที่จัดโดยSDG นะคะจัดโดย PTTEP ค่ะแล้วก็ล่าสุดเราก็มีการจดอนุสิทธิบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะก็ได้รับการจดอนุสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมครับผมหมายความว่าตัวนี้ก็คือถ้าผู้ประกอบการท่านใดสนใจที่อยากจะ ได้เรื่องของตัวเขาเรียกว่าเทคโนโลยีหรือว่าโน้ตฮาวในการผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผสมกับเปลือกกุ้งที่มีไคโตซานเป็นองค์ประกอบหลัก ก็สามารถที่จะติดต่อกับทางคณะวิทย์ทางมหาวิทยาลัยมหิดลได้
ใช่ค่ะก็คือติดต่อผ่านทางมหาวิทยาลัยมหิดลได้เลยนะคะก็มหาวิทยาลัยมหิดลจะมีหน่วยงานหนึ่งที่เราใช้ชื่อว่าอินนะคะอินจะเป็นผู้ดูแลทางด้านเกี่ยวกับสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรต่างๆซึ่งเป็นผลงานที่เกิดจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะก็ถ้าผู้ใดสนใจนะคะก็สามารถติดต่อมาทางหน่วยงานอินของมหาวิทยาลัยมหิดลได้เลยค่ะ
ครับถามนิดนึงอาจารย์เพิ่มเติมว่า ต้นทุนแพงไหมเอาแบบคร่าวๆว่าแพงไม่แพงอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ค่ะ
บอกได้ไหม
ก็แน่นอนว่าเนื่องจากเรามีการผสมสารสกัดจากเปลือกกุ้งซึ่งก็จะผ่านกระบวนการผลิตขั้นตอนต่างๆนะคะดังนั้นเนี่ยต้นทุนเนี่ยก็จะสูงกว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั่วไปอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็จะเป็นอยู่ในราคาที่ผู้บริโภคจับต้องได้ค่ะ
อืมครับอันนี้คือต้นทุนราคาที่ เราผลิตเอง
ใช่ค่ะ
ในเขาเรียกว่าใช้ห้องแลบผลิตแต่ถ้าเป็นในเชิงของถ้าขยายผลเป็น
ค่ะ
economy of scale ก็จะถูกลงกว่านี้อีก
ใช่ก็จะถูกลงกว่านี้อีกค่ะเนื่องจากว่าเราถ้าเรามีการผลิตแบบเป็นแมสเป็นจำนวนมากอะค่ะเราก็จะได้ต้นทุนที่ถูกลงค่ะ
อืมครับอาจารย์ถ้าตอนเนี้ย ถ้าเสียดายเนอะยังถ้าคนอยากชิมอะทำไง
อ๋อ
หาได้ที่ไหน
ค่ะตอนนี้นะคะเนื่องจากเรายังไม่ได้มีการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะคะก็
อ่า
แต่ว่าเรา จะมีการไปออกบูธตามงานต่างๆอะค่ะเวลาที่เราไปออกบูธเนี่ยเราจะมีการนำผลิตภัณฑ์ของเราไปด้วยค่ะก็ถ้าหากท่านใดสนใจนะคะก็ลองติดตามข่าวสารได้ผ่านทางช่องทางของมหาวิทยาลัยหรือว่าผ่านทางเพจ ที่ใช้ชื่อทีมว่า Shrimpney ได้เลยนะคะในนั้นก็จะมีข่าวสารที่ เอาไว้ ประชาสัมพันธ์นะคะเวลาที่เราจะไปออกบูธที่ไหนก็เผื่อใครสนใจนะคะติดตามไปดู ตามงาน Exhibition ต่างๆได้เลยค่ะ
ครับผมอาจารย์ครับนอกจากตัวเปลือกกุ้งแล้วเนี่ย ในอนาคตเรามองถึงผลิตภัณฑ์ by product จากสัตว์น้ำประเภทอื่นๆเพื่อที่เรามาต่อยอดแบบนี้บ้างไหมครับอาจารย์ครับมีคิดบ้างไหม
ค่ะ ก็จริงๆตอนนี้นะคะก็มีงานวิจัยที่กำลังทำอยู่อะค่ะก็จะเป็นเรื่องของการใช้ by product จากอุตสาหกรรมการผลิตปลากระป๋องค่ะก็จะเป็นการใช้เศษเหลือนะคะในการผลิตปลากระป๋องเนี่ยนำมาพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อาหารอื่นๆต่อไปอะค่ะ
อืม ครับผมอันนี้ก็คือเป็นตัวต่อไปที่เราทำเป็นซุปทำเป็นซุปปลา
ใช่ ใช่ค่ะจะมีทั้งทำเป็นซุปทำเป็น
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
snack ค่ะ
ครับก็เรื่องของตัวเท่าที่คุยมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรืออะไรที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็จะเป็นในเรื่องของ ไปที่แนวทางความยั่งยืนเป็นหลักตรงนี้มันมีความสำคัญแล้วก็ในอนาคตจะเป็นความสำคัญอย่างมาก
ใช่ค่ะ
ในสังคมโลกในอนาคตเลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ถูกต้องเลยค่ะในเรื่องของความยั่งยืนนะคะก็ตรงเนี้ยจะมีส่วนช่วยอย่างมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะค่ะแล้วก็มีส่วนช่วยให้คนไทยทุกระดับอะค่ะสามารถที่จะเข้าถึงผลิตภัณฑ์อาหารดีๆได้ค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณข้อมูล ของเรื่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผสมเปลือกกุ้งมอนูเดิลแล้วก็ทีมชิมนี่แล้วก็อาจารย์ดลพรมากเลยสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ